ขอบคุณนะคะ ขอโทษนะคะ มีคนไข้ตกตึกที่ชื่อยานกรรักษาที่นี่ไหมคะ
รอสักครู่นะคะ ขอเช็คก่อนค่ะ
ฟอนเฮ้ยฟอนแกเป็นไงบ้างอะคะ
คืองี้ เอ่อไอ
เดี๋ยวนะ ก้อยบอกว่าแกตกตึกไม่ใช่เหรอ นี่ทำไมแกไม่เป็นอะไรเลยอะ
คือแกฟังฉันนะ คือว่าเดี๋ยว
แกหลอกฉันเหรอระดาหยุดหยุดทำอะไรของแกเนี่ยฮะ ฉันจะฆ่าพวกแกนี่แหละ พวกแกหลอกฉันทำไมอะคะ
เดี๋ยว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 
ระดา หยุดฟัง ใครกันแน่ที่หลอก เมื่อก่อน แกฉันและไอ้กรไม่เคยมีความลับต่อกัน แต่ทุกวันนี้แกเปลี่ยนไปมากแกรู้ตัวปะ
ใช่ ทำไมอ่ะแกมีอะไรทำไมไม่บอกพวกเราอ่ะ
เปล่าฉันไม่มีอะไรอะ
เอ้า ระดา
ฉันไม่รู้เรื่อง
นิดระดารู้ได้ยังไงอะ ว่านบทำงานที่โรงพยาบาลนี้ หรือว่า ยังจำตารางงานนบได้อยู่
เปล่าอะระดามาหาเพื่อน
แล้วทำไมต้องนัดเจอกันที่นี่อะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดระดาจะบอกว่ายังคิดถึงนบอยู่อะ
ตายแล้ว
นบเองก็ มีเรื่องอยากจะคุยกับระดาเหมือนกัน
เออ ไม่เป็นไรอะพอดีระดาติดธุระระดาไปก่อนนะ
เอ้า ระดาเฮ้ยระดา ระดา ระดา ระดา
นบมีอะไร
ระดาไม่อยากรู้เหรอว่าเมื่อคืนนบโทรหาทำไมอ่ะ นบกะจะบอกว่า นบจะไม่เอาค่าพอดที่เคยบอกกับระดาไว้อ่ะ คือ นบมาให้คิดดูแล้วนะ นบผิดเองอ่ะ ที่ตีค่าความรักของระดาเป็นเงินน่ะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
แล้วแฟนใหม่นายอะ
ออนเป็นแค่เรื่องผิดพลาดในชีวิตผม
ไอ้นบ เรื่องผิดพลาดงั้นเหรอ ทีนี้รู้หรือยังอะว่านบเขาเลือกใคร
ระดา ที่นบกลับมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับมรดกเลยนะ
มรดกเหรอ มรดกอะไรอีกอะฮะ
ระดาจริงๆนะ มันไม่เกี่ยวข้องเลยอะระดา
โอ้โห
ระดา ขอร้องนะ ฟังนบก่อน ระดา
แก แกสองคนแกรักกันมากใช่ไหม
ออน
อย่านะ
ออนใจเย็นๆก่อน
แกก็ไปตายด้วยกันเลย
ออนออนออนใจเย็นๆออนออน
แก แก
ออน ออนหยุดออน ออนใจเย็น
ไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละฉันรู้นะว่าพวกคุณกำลังโมโหอะแต่ฉันอยากจะบอกคุณว่าตั้งแต่ที่ฉันเลิกกับนบเนี่ยฉันไม่เคยคิดอยากจะกลับไปเลยนะถ้าไม่ใช่เพราะแกแล้วนบจะเลิกกับฉันเหรอ
ออนใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องมาจับฉัน
เอาตัวไปสงบสติอารมณ์แล้วเรียกตำรวจด้วย
ออน
แกดูซะเป็นไงล่ะผลของความสะใจของแก
ก็ฉันไม่รู้นี่หว่า
เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันน่ะ ต้องแจ้งตำรวจกันเลยเหรอ
ก่อความวุ่นวายในโรงพยาบาลกับทำร้ายภรรยาเจ้าของโรงพยาบาลไม่ใช่เรื่องเล็กแน่ๆครับเอาตัวไป
ครับ
ตดา อธิบายมาสิ อธิบายอะไร
ก็อะไร อะไรคือภรรยาเจ้าของโรงพยาบาลนี้